การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนซองผ้าป่าสื่อรัก เฮ้ย นี่มันซองผ้าป่า มาอยู่ในล็อกเกอร์เราได้ยังไง แต่ว่าข้างในมันไม่ใช่ซองผ้าป่านี่หว่า ไง เธอสินะที่ชื่อบิว ส่งซองนั่นมาเล่นตลกอะไร ถ้าเที่ยวถือเป็นจดหมายรัก ก็อาจจะโดนสังเกตเอาน่ะ ก็เลยทำแบบนี้ นักเลงวิน ถ้าโอเค เราก็คบกันนะ ถ้าไม่โอเคก็ถือว่าทำบุญแล้วกัน
ยายบัวจ๊ะรู้อะไรไหมถ้าเทียบกันแล้วระหว่างเธอกับยายบิวน้องสาวเธอเนี่ย มันก็นับว่าเป็นเหยื่อตัวโปรดของพวกเรามากกว่า เร็วเข้าเอากรรไกรมาตัดผมมันเลย อย่านะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ ครูเคยบอกแล้วไงว่าอย่าแกล้งเพื่อน
เฮ้ย นั่นครูปอยที่เป็นครูพละนี่หว่า ถอยทัพก่อนเถอะยามฟ้า แกเก่งเทควันโด
หืมไม่สบอารมณ์เลยรอดตัวไปนะยายบัวอย่าเผลออยู่คนเดียวล่ะไม่รอดแน่ อะไรนะบิววันนี้บิวไปขอคบกับหัวหน้านักเลงเหรอ
ก็บิวคิดอะไรไม่ออกนี่พี่บัว บิวไม่อยากโดนพวกนั้นคอยต้อนคอยแกล้งแล้ว ว่าแต่พี่เถอะวันนี้โดนแก๊งบูลลี่แกล้งอีกหรือเปล่าแต่ดูหน้าพี่ฟินๆแฮะ
อ่ะอ๋อ วันนี้ครูปอยเข้ามาช่วยทันน่ะก็เลยรู้สึกขอบคุณแก
เฮ้ย วันนี้ยายนั่นมีผู้เดินตามด้วย
วิน ในเมื่อเราคบกันแล้วอ่ะก็ช่วยไปส่งฉันให้ถึงชั้นเรียนนะ mission clear จริงด้วยแฮะ พอเห็นว่าฉันเป็นแฟนกับหมอนี่ก็ไม่กล้าเข้ามายุ่ง ส่วนตอนเย็นที่นายนัดฉัน ถ้าฉันทำเวรเสร็จไปเจอกันที่หน้าโรงเรียน เอ้าบัว ว่ายังไงมีอะไรหรือเปล่าได้เวลาเลิกเรียนแล้วนี่จ๊ะ
คือว่าบัวอยากจะขอเฟซไลน์หรืออะไรก็ได้ที่ติดต่อครูปอยได้อะค่ะ
ได้อยู่แล้วจ้ะดีซะอีกครูจะได้คอยถามว่ามีใครมาวุ่นวายแต่ละวันไหม
ดีใจจัง ทำไมเราต้องดีใจขนาดนี้ด้วยนะ
ก็นึกว่าจะชวนไปที่แปลกๆไม่นึกเลยนะว่าจะมาที่นี่ แล้วทำไมถึงพามาที่นี่ล่ะ เรื่องนั้นไปถามเพื่อนเธอมาเขาบอกว่าเธอชอบ เอ๊ะแมวข่วนเขานี่ยุ่งแล้วแบบนี้เขาจะต้องเขาเป็นนักเลงนี่ เจ้าตัวแสบเอ้ยนี่แน่ เอ้าไม่ทำอะไรหรอเขาใจดีจังฉันคงต้องเปลี่ยนมุมมองคนใหม่แล้วเขาก็มีมุมที่ฉันไม่เคยเห็น
ดีใจด้วยบิวน้องพี่ สรุปว่าเธอกับเขาไปด้วยกันได้ดีเฉย
ใช่แล้วพี่บัวตอนแรกก็กะว่าจะคบเพื่อเอาตัวรอดตอนนี้ว่าจะจริงจังแล้วพี่เองถ้าชอบใครก็บอกเขาไปนะ
เดี๋ยวสิ คือว่าพี่น่ะไม่ได้
อย่ามาปฏิเสธเลยนะใช้วิธีเดียวกับบิวก็ได้ซองผ้าป่าไงถ้าเขารักก็โอเคถ้าเขาไม่รักก็ชวนเขาทำบุญ ใช้ชีวิตแบบไม่ซับซ้อนถ้าชอบใครก็บอกเขาตรงๆ
โหยลูกพี่วิน โดนใครดักตีมาละนั่น
น่าจะเป็นหนึ่งในแก๊งสาวๆที่ชอบบูลลี่ แฟนข้าน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยแบบเนี้ยมันลอบกัดชัดๆนี่หว่า ว่าแต่ลูกพี่พูดคำว่าแฟนเต็มปากเลยนะ
เออจะให้ใช้คำว่าอะไรล่ะพรุ่งนี้ไปเคลียร์ด้วย ถอยไปนะถ้าวินรู้เขาไม่ปล่อยผ่านแน่
นี่ วันนี้น่ะ ไอ้นักเลงแฟนเธอมันเดี้ยง ไม่ได้มาโรงเรียน เธอเสร็จฉันแน่
น่ะ นี่พวกนายไม่โดดร่มไปเฝ้าลูกพี่พวกนายเหรอ
เสียใจสาวๆ เป็นคำสั่งจากเขานะสิ ว่าอย่ามาแตะต้องแฟนเขา
หน่อย เมื่อกี้เนี้ยไม่สบอารมณ์เลย มาแก้มือกับยายนี่แทนก็แล้วกัน
โทษทีนะ มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกนะจ๊ะ
ค่ะ ครูปอย
ตอนแรกครูก็งง ตกใจด้วยจ้ะที่มีซองผ้าป่ามาอยู่บนโต๊ะ
ก็ตามเนื้อหาด้านในค่ะครูปอย ถ้าครูโอเคก็ดีไป แต่ถ้าไม่ ก็ถือว่าชวนทำบุญนะคะ
อย่าเพิ่งทำหน้าแบบนั้นสิจ๊ะบัว บัวเป็นเด็กดี ไม่ได้มีเหตุผลอะไรที่ครูต้องปฏิเสธเลย
ถ้าอย่างนั้นก็เซเยสสินะคะ
ตอนแรกฉันอยากคบนายเพื่อเอาตัวรอดจากแก๊งบูลลี่ ฉันขอโทษนะวิน แต่ว่าตอนนี้ฉันรู้สึกว่าฉันชักชอบนายจริงๆ นายทำให้ฉันได้เรียนรู้ว่าบางครั้งคนที่ดู dark ๆแต่ภายในเป็นคนดีก็มี งั้นเราก็เหมือนกันนะสิ เพราะว่าฉันก็ชักจะชอบเธอขึ้นมาจริงๆเหมือนกัน คืนที่พากย์คลิปเนี้ยพี่ก็ยังมีไข้อยู่นิดหน่อยนะคะ แต่อาศัยว่าหลับไปตื่นใหญ่ๆ แล้วก็ลุกมาทำค่ะ ดังนั้นช่วยกันฮิวช่วยกันยาใจพี่นะคะ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์คลิปนี้ให้ขึ้นฟีดได้มากยิ่งขึ้น ส่วน FC ใหม่ถ้าชอบไม่อยากพลาดคลิปถัดไป Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนรอเอาไว้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะทุกคน บ๊ายบาย